รถเดิมๆไม่เฟี้ยวเลี้ยวมาเปลี่ยนรถมิตซูป้ายแดงกับเซลมินนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักในช่องของน้องมินทุกบ้านเลยนะคะ ตอนนี้ทุกท่านก็จะได้เห็นนะคะ น้องมินรีวิวนะ ส่งมอบ Xpander Cross HEV หรือเจ้า Xpander HEV เนี่ยเยอะมากๆเลยนะ แล้วแต่ละคันคือแต่งสวยแต่งจัดเต็มกันทุกบ้านเลยนะ บางบ้านก็อยากได้ความปลอดภัยเพิ่มก็อัปเกรดเพิ่ม บางบ้านอยากได้ความสะดวกสบายเพิ่มก็อัปเกรดเพิ่ม แต่บอกเลยว่าแต่งจบครบในที่เดียวเลย คือที่ช่องเราเท่านั้นแล้วเราคัดสิ่งดีๆ ของดีๆมาให้ลูกค้า ดังนั้นเอาไปใช้ที่ไหนก็คือจบครบที่เดียวแน่นอนค่ะ วันนี้น้องมินนะคะจะพามาอัปเดตนะคะ ในส่วนของเจ้าของรถค่ะที่เขารอชมอยู่ว่ารถพี่แต่งไปถึงไหนแล้วปะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะคือเซลล์ทำงานทุกวันจริงๆนะ มาเช้าเย็นกลับมาเช้าเย็นกลับแล้วตอนเย็นนะ ลูกค้าก็ทักเข้ามาถามโปรโมชั่นนะคะน้องมินก็ทยอยตอบนะ อย่าหาว่าน้องมินหยิ่งนะคะ ลูกค้าบางทีถามมาอ่านแล้วถ้าเกิดข้อเสนอไม่ได้เป็นเหมือนที่ pattern ที่น้องมินตั้งไว้ หรือต้องให้ adapt อะไรเงี้ยเราจะต้องใช้เวลาในการแบบคำนวณแล้วก็ส่งข้อมูลให้อะไรอย่างนี้เนาะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจแล้วก็ให้โอกาสน้องมิ้นได้ดูแลนะ เอาจริงๆนะคืออยากดูแลทุกบ้านเลยค่ะลูกค้าอ่ะมาอัปเดตกันหน่อยนะคะสำหรับงานนะคะมอเตอร์โชว์ที่จะเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนานี้นะคะ จนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนี้บอกเลยว่าโปรโมชั่นงานมอเตอร์โชว์เนี่ยสามารถเริ่มจองได้แล้วนะคะ ซึ่งเป็นโปรเดียวกับที่ลูกค้าเนี่ยรับรถไปนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยคุ้มมากๆนะคะ คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ของแต่งตามที่น้องมิ้นรีวิวนะ แต่บางบ้านบอกเลยว่าแต่งหนักมากนะคะ คืออยากได้ออปชั่นเสริมเพิ่ม อย่างเช่นความปลอดภัยเขาก็จะติดพวก blind spot อันนี้ต้องเพิ่มเงินอยู่แล้ว หรือจะเป็นบางบ้านอยากได้ความสะดวกสบายก็ติดตั้งท้ายไฟฟ้าได้ หรือบ้านไหนที่บอกว่าไม่อยากใช้เงินออกรถเยอะๆนะอยากได้โปรโมชั่นแบบออกรถน้อยๆ สี่หมื่นเก้าพัน นะก็สามารถที่จะออกรถได้เช่นกันนะคะสำหรับรถ Xpander หรือถ้าเป็นอย่างเจ้าคันนี้ค่ะ Pajero นะคะ งานมอเตอร์โชว์ก็มีจัดให้อีกเช่นกันค่ะ ใช้เงินออกรถ หกหมื่นเก้าพัน นะคะ แต่งสวยๆให้แบบนี้เลย บอกนิดนึงนะลูกค้าใครที่รองานนะ บอกว่าพี่จะไปจองที่งานแล้วพี่จะรับรถก่อนช่วงสงกรานต์บอกเลยว่าอย่ารอนะ เพราะว่าตอนนี้คิวในมือของน้องมิ้นนะที่พี่ป้ออัปเดตให้เห็นล่าสุดในเฟซอ่ะสามสิบกว่าคันนะคะ มีเฉพาะที่ช่องเราเนี่ยลูกค้าที่รออยู่กับเราเนี่ยยี่สิบบ้านเลยนะเนี่ยที่ผลไฟแนนซ์ผ่านแล้วน้องมิ้นไล่เรียงมาเนี่ยค่ะ อันนี้คือผ่านแล้วได้รับรถนะคะ ได้รับรถจริง ๆนะคะ แต่ว่าต้องรอคิวนิดนึงนะคะ คือมิตซูเนี่ยกำลังเร่งผลิตรถออกมานะ แล้วเขาก็จะยึดตามผลไฟแนนซ์ที่อนุมัติ ดังนั้นแล้วถ้าคุณยิ่งจองมาเร็วผลอนุมัติเร็วคุณก็จะได้คิวเร็ว และได้ใช้ก่อนช่วงสงกรานต์นะ แต่ถ้าจองมาช้ากว่านี้บอกเลยนะว่าน่าจะรอไปอีกแน่นอน และในส่วนของบ้านไหนนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลหรืออยู่กรุงเทพนี่แหละ แต่ไม่มีเวลาเลย พี่อยากได้โปรในงานมอเตอร์โชว์ก็ add มาได้เลยนะลูกค้า บอกเลยว่าโปรที่งานมอเตอร์โชว์นะคะ ได้โปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ แล้วก็ลูกค้าก็จะได้ของแต่งตามที่น้องมิ้นรีวิวให้ได้ชมกันนะคะ และในส่วนถัดไปค่ะ เดี๋ยวพาไปชมกันนะคะว่าบ้านไหนบ้างที่ตอนนี้กำลังเร่งแต่งรถให้อยู่นะ แล้วก็โชคดีมากๆ คือไม่ต้องรอมอเตอร์โชว์นะ มาจองแล้วก็ได้รถเลยนี่เห็นไหมได้คิวนะ ส่งรถนะคะ เร็ว มากๆนะได้ใช้ทันช่วงเมษานี่โชคดีมากๆนะคะอย่างคันนี้นะคะ Xpander Cross สีขาวนะคะที่เรากำลังจะรอแต่งคันนี้เป็นของพี่ธนวัฒน์นั่นเองนะคะซึ่งลูกค้าเนี่ยอยู่แถวทุ่งครุนะคะเป็นพนักงานแบงค์นะคะนี่รถเพิ่งมาลงนะสดๆร้อนๆเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะทำการสั่งแต่งให้ลูกค้านะคะแล้วก็ถัดมาค่ะสำหรับคันนี้นี่คันนี้นะคะลูกค้าอยู่จังหวัดชลบุรีนี่คือรถของพี่หน่อยของเรานั่นเองนะเห็นไหมลูกค้าโชคดีมากๆเลยไม่ต้องรอเวลาไปถึงมอเตอร์โชว์ได้รถสวยๆนะพร้อมส่งมอบลูกค้าบอกเอาไปใช้ช่วงเชงเม้งทันแล้วเรียบร้อยยินดีด้วยนะคะคันนี้หรอทำอะไรไปบ้างนี่ค่ะแต่งโลโก้ฝากระโปรงเรียบร้อยใส่สเกิร์ตด้านล่างด้วยเห็นไหมคะพี่หน่อยของเรานะคะบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆนะนี่เห็นไหมใส่สเกิร์ตเป็นชุดแต่ง Vision เลือกไฮไลท์สีฟ้านะคะแล้วก็ติดกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันนะติดฟิล์มเรียบร้อยภายในบอกเลยว่าออปชั่นบ้านนี้นะแต่งจัดหนักจัดเต็มมากจอ Android ขนาดสิบสามนิ้วอีกแล้วเห็นไหมอัปเกรดทุกบ้านเลยลูกค้าคือจอสวยจริงๆนะคะแล้วก็คันนี้พี่หน่อยนะคะอัปเกรดในส่วนของประตูท้ายไฟฟ้าด้วยนะท้ายไฟฟ้าของเราเป็นเกรดอย่างดีแน่นอนนะคะมีการรับประกันให้สองปีค่ะเปิดปิดได้หลากหลายรูปแบบนะคะแล้วเป็นแบบที่เสถียรมาตรฐานนะเพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าได้แต่สิ่งดีๆแล้วก็ตัวรถเอาไปใช้คือมั่นใจหายห่วงแน่นอนนะคะคันนี้ของพี่หน่อยเดี๋ยวรอติดตามชมรีวิวได้เลยและในคันถัดมาค่ะคันนี้นะคะเป็นของพี่โก้แล้วก็พี่ใจที่น่ารักของน้องมิ้นนั่นเองนะคะคันนี้บอกเลยว่ามีไฮไลท์อยู่ที่ฟิล์มค่ะลูกค้าบอกว่าพี่อยากได้ฟิล์มที่เทคโนโลยีดีที่สุดนะคะแล้วก็พี่โก้กับพี่ใจก็เข้ามาดูแล้วว่าเปอร์เซ็นต์ฟิล์มประมาณนี้เท่านี้แล้วแกก็ไปศึกษาเพิ่มสั่งเฉพาะรถของพี่เขาเลยนะเลือกเป็นฟิล์มรุ่นท็อปที่สุดนั่นคือเจ้า Ultimate เอส ยู วี สี่ร้อย นะเดี๋ยวเรามารอชมกันว่าฟิล์มตัวนี้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดเนี่ยสวยแค่ไหนเวลามาติดตั้งในรถคันนี้นะคะแล้วก็ยังไม่พอนะเดี๋ยวพี่เขาจะแต่งในส่วนของกล้องรอบคันเดี๋ยวรอติดตามได้ค่ะคันนี้น้องมิ้นสั่งไปแล้วช่างก็กำลังลงคิวนะคะแล้วก็น่าจะมาติดให้เร็วๆนี้แน่นอนค่ะส่วนใครนะคะที่อยากเห็นรถสวยๆนี่เห็นไหมมาโชว์รูมเราได้เลยมาหาน้องมิ้นเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าอย่ามาแบบปุบปับรับโชคนะระวังไม่เจอน้องมิ้นบางทีน้องมิ้นไปส่งรถต่างจังหวัดหรือออกไปด้านนอกคุณจะไม่ได้เจอเซลล์ที่ชำนาญการหรือเซลล์ที่ alert แบบนี้แน่นอนนะนี่น้องมิ้นจะพามาดูรถแบบนี้เลยนะแต่งนะเห็นไหมสีเทาดำใส่ชุดแต่งสวยๆแบบนี้นะคะนี่ค่ะกล้องสามร้อยหกสิบองศาสามารถติดตั้งได้รวมถึง rack หลังคาเห็นไหมทำไมต้องเป็น Carryboy เพราะว่า Carryboy อ่ะเขาติดมาให้อ่ะเต็มราวหลังคาแบบนี้เลยนะต้องเป็นไซส์ หนึ่งจุดหก เมตรด้วยนะลูกค้าถ้าเกิดคุณได้เซลล์ที่ไม่ชำนาญการเวลาที่เขาแนะนำเนี่ยเขาก็จะแบบอ้ำอึ้งอึมเออแต่ของเราคือบอกเลยว่ามาตรฐานแน่นอนนะเซลล์มิ้นกับเซลล์ปออีกหนึ่งคันค่ะคันนี้นะคะมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยค่ะคันนี้คือคันของพี่เติ้ลของเรานั่นเองนะคะพี่เติ้ลกับพี่เอื้องนะคะตอนนี้ก็ติดฟิล์มไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็เหลือลูกค้าเนี่ยอัปเกรดในส่วนของชุดแต่งเพิ่มด้วยนะคะเดี๋ยวรอติดตามกันค่ะเพราะว่ามิ้นเพิ่งออเดอร์งานไปนะคะบอกเลยว่าซื้อรถที่นี่ไม่ต้องเอารถออกไปแต่งด้านนอกนะลูกค้ารถอยู่แบบนี้เลยอุ่นใจหายห่วงได้เลยเซลล์ดูแลให้นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะน้องมิ้นก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นที่งานมอเตอร์โชว์ไม่ต้องไปถึงมอเตอร์โชว์จองตั้งแต่วันนี้เลยจะได้รถเร็วมากแต่ถ้าจองหลังงานมอเตอร์โชว์เป็นไงคะก็ยิ่งต้องเข้าแถวรอไปอีกไม่ได้ราคาที่เราต้องการด้วยมัวแต่ ลังเลตัดสินใจบอกเลยถ้าตัดสินใจตอนนี้ยังไงก็คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน แล้วก็มีคำถามนะคะ ลูกค้าบอกว่าพี่อยากได้ช่วงพฤษภาได้ไหมน้องมิ้นคือพี่จองเดือนนี้เดือนมีนาแต่ไปเอาพฤษภาได้ไหมได้ค่ะ ซึ่งราคาโปรโมชั่นที่มิตซูแนะนำเนี่ยลูกค้าสามารถจองตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนเท่านั้นนะคะ แต่ว่ารับรถได้ไม่เกินพฤษภาค่ะ ดังนั้นถ้าจองวันนี้ยังไงลูกค้าก็ได้โปรเดียวกับในงานแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับยอดจองนะเหมือนที่น้องมิ้นบอกตอนนี้คือเราอัปเดตตามคิวนะคะ ที่ลูกค้าผลไฟแนนซ์อนุมัตินะ ตอนนี้ก็ ยี่สิบ กว่าคันแล้วแล้วยังไม่รวมของโชว์รูมอีกก็ สามสิบ กว่าคันนะคะ ที่รอรถอยู่ ดังนั้นถ้าคุณจะใช้ช่วงก่อนสงกรานต์อย่าปุบปับรับโชคนะทำการบ้านแล้วรีบแอดไลน์มามาเจอกันได้ที่โชว์รูมของเราค่ะเซลมิ้นเซลป้อยินดีดูแลแน่นอนค่ะ วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย